ปี
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองไปที่เคารพรักสุผู้สุคน กินก๋วยเตี๋ยว เกือบจะแห้ง <laughs> กระเตี๋ยวกินกระเตี๋ยวออมแซบกินอัน
มะม่วง
มะม่วง มะม่วงอะไรนะมะม่วงหวานมะม่วงไอ้สุก ใส่บักพริกจักหน่อยก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวว่ามีน้ำ <laughs> เพราะว่าน้ำสิมันสิล้น ใส่ บ่ใส่หลาย มันสิเผ็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดลูกชิ้นเนื้อสดนะ คนบ่ได้ได้มันนี่โอ้ย จะมันกินใส่จานหน่อย กินทรมานนี่ดีเลย ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ขาว
ย้อนคลิปดีไหม
เฮีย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 
แม่ย้อนคลิปดีไหม
ย้อนทำไม
ย้อนคำพูดอะคำพูดแต่ก่อนนู้นที่พวกเราเคยพูดอะ
ว่า
แต่ก่อนนู้นอะ ตอนที่เราพูดถ่ายเราพูดหนูมีคำถาม โอ้ my god
โอ้ my god
เหมือนที่ห้าง
บ่เห็น
กินไม่ดีเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
คำถามที่หนูเคยถามไปตอนนั้น
อืม
ทำไมงูมันถึงแผ่แม่เบี้ย แล้วทำไมมันต้องอ่านว่าแผ่แม่เบี้ย ทำไมต้องมีคำว่าแม่ เบี้ย
ไม่รู้ คนบ่ได้เลยลูกชิ้นสีเงี้ย
เห็นไหมย้อนเหมือนไหมย้อนเหมือนแต่ก่อนนู้นไหม แต่ก่อนนู้นหนูก็ถามคำถามนี้แหละ ถ้าคนไม่เชื่อคุณก็ลองไปเปิดดู
อืม
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
อืม
กดติดตามด้วยนะ
อย่าลืมกด subscribe
Subscribe มันไม่มีคนกดกันหรอกแม่
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
สมัยโน้นสมัยนี้แม่เหมือนกัน กินมะม่วงไหม มะม่วงน้ำปลาหวาน อร่อย
จืดๆใส่ปากจังเลย เข้มด้วยบ่ำ ตกได้ลูกเส้นได้
แม่มือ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 แม่แม่เนี่ย มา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 แม่แม่ มามามา
อืม
ทำไมเราไม่ไลฟ์สดอ่ะ
ไม่ <coughs> ทำคลิปนี่แหละดีแล้ว
โอ้ไม่ดีเลยโลกกดติดตามเลยนะ
ว้าย
ก็ไม่สดอ่ะ โรซ่า มีคนกดไลค์ถึงพันยัง แม่
อืม
มีคนกดไลค์ถึงพันยัง แม่
อืม
มีคนกดไลค์ถึงพันยัง
กดไลค์อะไรเหรอ
กดไลค์คลิปพวกเราเนี่ยแหละ
อืม
ถึงแล้วเหรอ
อืม
แต่ว่าต่อคลิปนะ
อืม
โอ้หนูไม่เชื่อต่อคลิปนึงก็มีแค่100 กว่าคน อันนั้นมันรวมแม่ที่มันได้พันเพราะมันรวม
ใช่ไหมอืม
เทคโนโลยียี่ยี่ขยี้ใบ วนมาเรื่องนี้ได้ไงอะแม่งงไหม มาตอบสำนวนหน่อยไหม
ก๋วยเตี๋ยวจะติดคอแม่
ให้รีบบีบ
หืม
ให้รีบบีบอะไรรู้ไหม บีบคอแม่เนี่ยแหละ
เอา
ก็เดี๋ยวบอกก๋วยเตี๋ยวจะติดคอไง พอก๋วยเตี๋ยวจะบีบจะติดคอก็บีบคอ มันสมเหตุสมผลมาก
เนื้อเปื่อยค่ะโอ้ยเนื้อสด
ช่วยด้วยค่ะเนื้อสด วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้บ๊ายบาย
ว้าย
อะไร
ถ้าต้องสิตัดคลิปแม่
อืม
รถขายผัก
ไปซื้อสิ ไปซื้อสิ ซื้อสิ ไปซื้อสิ ต่อสำนวนกัน ชี้โพง ชี้โพง
ชี้ทำไมงูจะกัด
ทำไมอ่ะ
งูมันอยู่ในโพรง
อ้าว ชี้เสาไฟฟ้า
ไฟช็อต
ไม่ ชี้เสาไฟฟ้าให้พระปีน
อืม
อย่าบอกใครใช่ไหม ชี้อะไรอีกดี ชี้แมงสาบให้แพร่เชื้อ ได้ไหม ชี้แมงสาบให้แพร่เชื้อ ไม่ได้ได้ไงอ่ะ สั่งแมงสาบได้ไหม สั่งให้มันยึดครองโลกนี้ ปึ้ง
กินไหมออม
อะไร
อืม
ไม่กิน
อร่อยนะ
ถามฉันทำไม ฉันเคยกินแล้ว ฉันกินก่อนเธออีก ฉันกินก่อนเธอ ฉันเกิดก่อนเธอ ใช่ไหมล่ะ ฉันเกิดก่อนเธอใช่ไหมล่ะ คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปเราเล่นเบเบดด้วยกันก็ได้นะ เล่นเบเบดกัน อัศมันมันมากเลยนะเล่นเบเบดนะ เรามาซ้อมเพลงกันไหม ไม่เอาต่อสำนวนต่อดีกว่า จับปลา สองเท้า นี่จับปลาได้เท้าเนี่ย จับปลาแบบนี้ ยกขาขึ้นแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแล้วก็ใช้นิ้วเท้าเนี่ย หนีบปลาไว้หนีบขึ้นมาหนีบขึ้นมาแล้วก็จับปลา
อืม
<sighs> มันเหนื่อยมากเลย
เหนื่อยพูดอะนะ
ไม่ มันเหนื่อยที่จับปลาเนี่ย แล้วก็จับปลาสองมือ กินต่อเลยนะ เอามะม่วง เอาไปโชว์ให้คนดูดู ว่ามะม่วงกินแล้วเป็นยังไง
ว้าว กินหมดเยอะเลย
อือฮึใช่ กินหมดเยอะ
อิ่มแล้วได้บัดนี้
มันก็ขอลาไปเท่านี้ บ๊ายบาย
โอ้ย
ฉัน จะยกเก้าอี้ เอ้ยเก้าอี้ลอยได้แม่ เก้าอี้ลอยได้ เอ้ยแม่เก้าอี้ลอยได้ เก้าอี้ลอยได้
สบายนั่ง
เฮ้ย ลอยจนเจจาจะตกเลย บัมบัมบัม บ๊ายบาย
โอ้ยแซ่บ
เห็นหนูไหม พูดอยู่คนเดียวอยู่นั่นแหละ ฉันไม่เห็นได้ถ่ายคลิปกับเธอเลย
เอาแต่สิบอกไปให้ดูก่อน
เธอน่าใจร้ายมากที่ไม่ได้ฉันถ่ายด้วย ฉันจะเล่นเบเบดแล้ว
เผ็ดใส่พริกซ้ำนี่หนึ่งกับเผ็ดไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย